รี่จะพาทำข้าวฟืนกันค่ะ ก็จะใช้อันนี้นะคะ แป้งข้าวเจ้า แล้วก็อันนี้จะเป็นปูนขาวค่ะ มาทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมาเตรียมน้ำปูนใสของเรากันก่อนค่ะ วันนี้เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ ก็จะทำทั้งถุงเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำดื่มของเราลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้แป้งมันละลาย แล้วก็ในระหว่างนี้ก็ใส่น้ำปูนใสไปด้วยเลยค่ะ เรามาเตรียมน้ำสำหรับในการคนข้าวฟืนกันค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้มน้ำเป็นหม้อใหญ่ ๆ เลยนะคะ คือจะต้มเผื่อไว้เลยค่ะ หลังจากที่เดือดแล้วนะคะ เราก็จะตักออกมาไว้บางส่วนค่ะ มาเทแป้งกันเลยค่ะ คือในการเทแป้งนะคะ เราจะค่อยๆเทแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ต้องคนตลอดค่ะ ในการคนตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยค่ะ เราจะต้องคนตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตอนเริ่มต้นนะคะ จนกระทั่งแป้งสุกเลยค่ะ เดี๋ยวลิจะพาดูนะคะ ว่าเราจะสังเกตดูยังไง แล้วในระหว่างที่เราคนนะคะ เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ พอเราคนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเริ่มเห็นว่าแป้งของเราอะค่ะ มันมีความหนืดความข้นเกินไปนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะต้องเอาน้ำที่เราตักออกมาเมื่อกี้มาเติมค่ะ ต้องค่อยๆเติมนะคะ แป้งมันสามารถที่จะหยดลงมาแบบนี้ค่ะ ถือว่าได้ที่แล้วค่ะ จากได้ที่นะคะ แล้วก็เอาฟืนออกนะคะ ก็จะใช้ถ่านนะคะอานไว้เบาๆค่ะ อันนี้รีบอกพ่อว่าหนูทำข้าวฟืนเป็นแล้วนะ พ่อบอกไปทำขายได้เลย <laughs> โอเค จากนั้นเราก็จะเอาข้าวฟืนนะคะ มาเทใส่ถาดหรือพิมพ์ที่เรามีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะวางไว้ในอุณหภูมิห้องปกติแบบนี้เลยนะคะ รอให้ข้าวฟืนเย็นตัวค่ะ แล้วน้องเขาก็จะเซ็ตตัวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวฟืนทำง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทางบ้านลี่นะคะ ก็จะทำกินกันแบบทุกๆปีในช่วงตรุษจีนเลยค่ะ และลี่จะพามากินอีกส่วนหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็คือในส่วนของก้นหม้อเขาอะค่ะ ก็จะแบบแข็งๆกรอบๆแบบนี้ค่ะทุกคน
ตอนเด็กๆนะชอบกินอันนี้มาก
นี่ค่ะทุกคน นี่ก็คือผลงานของข้าวฟืนที่เราทำกันเมื่อคืนค่ะ ออกมาดูดีกันมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ลี่จะพามาดูวิธีการทำกินนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องมาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ เล็กใหญ่นะคะ ก็ตามความชอบได้เลยค่ะ และในวิธีการกินนะคะ เราสามารถกินได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ เราสามารถเอาข้าวฟืนไปทอด ก็กลายเป็นข้าวฟืนทอดนะคะ หรือเราสามารถทำน้ำพริกแยกต่างหาก แล้วเอาข้าวฟืนนะคะ จิ้มกิน หรือไม่ก็มายำกับน้ำมะเขือเทศค่ะ ในการยำนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันฮวาเจียวค่ะ กระเทียมเจียว แล้วก็พริกเจียวค่ะ และอันนี้เป็นถั่วลิสงค่ะ ใส่ซีอิ๊วนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะเขือเทศนะคะ ก็คือเอาลูกมะเขือเทศเนี่ยมาต้มแบบให้มันเละๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่เกลืออีกนิดนึง โรยด้วยผักชีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินกันไหมคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ